อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปาริวารานิ
สปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
僧侶に差し上げます。
僧侶に差し上げます。
私たちの
私たちの
食事と供物を
食事と供物を
お受け取りください。
お受け取りください。
この功徳により
この功徳により
私たちが
私たちが
幸せとともに
幸せとともに
繁
7 วันรวย 7 วันสำเร็จจ้า
Happy birthday to you. Happy birthday.
คิดว่าวันนี้ก็เป็น สาวสวอีกปีหนึ่งนะคะ เพราะว่าการสร้างบารมีของเราก็ จะ ยิ่งยิ่งขึ้นไป คงจะไม่เป็นสวอย่างนี้นะคะ แต่ขอขอบคุณ ดอกไม้ทุกช่อ และขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนักสร้างบารมีทุกคนที่ให้กำลังใจในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาเดือนนี้รู้สึกตื่นเต้นเซอร์ไพรส์มาก พี่ก็ไม่ได้บอกเลยนี่ ก็คือก็เกิดเดือนเดียวกันแต่ว่าก็ไม่ได้จัดวันเกิดเลย ความประทับใจของโยม พี่ๆน้องๆทุกคนที่ nagano นี่ได้ความประทับใจให้อย่างมาก แล้วก็ต้องสร้างกันต่อไปนะคะ
ก็ขอให้ร่ำรวยบุญบารมี สุขสมหวังในทุกอย่างนะคะ สร้างบารมี ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะ เป็นมหาเศรษฐีทุกคนนะคะ
ให้สิ้นสัพพโรค
ให้สิ้นสัพพภัย
ให้สิ้นสัพพภัย
ศัตรูใดๆ
ศัตรูใด
อย่ามาพ้องพาน
ๆอย่ามาพ้องพาน
อุบัติภัยใด
อุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ ภัยสงคราม
ภัยสงคราม
ภัยก่อการร้าย
ภัยก่อการร้าย
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยในวัฏฏะสงสาร
ภัยในวัฏสงสาร
อย่าได้ผ่านพบ
อย่าได้ผ่านพบ
มาบีบคั้นปัด
อิมัง
อิมัง
คิลานะเภสัชชัง
คิลานะเภสัชชัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
จงรับ
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา
ฐาน
ในทุกที่ทุกสถาน
สุขสำราญในการสร้างบารมี
สุขสำราญในการสร้างบารมี
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุขัย
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุขัย
ความเจ็บป่วยแม้เพียงเล็กน้อย
ความเจ็บป่วยแม้เพียงเล็กน้อย
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้มีวัยงดงาม
ให้มีวัยงดงาม
จนสิ้นอายุขัย
จนสิ้นอายุขัย
ดุจวัยของเทพบุตรเทพธิดา
ดุจวัยของเทพบุตรเทพธิดา
ให้ได้
บางคนนะเวลาที่เราจะได้ของอะไรมา บางทีมันได้มาแล้วบางทีมันใช้ไม่ได้คือไม่มีโอกาสในการใช้สุขภาพไม่เอื้ออำนวย ในการที่จะไปใช้สิ่งของเหล่านั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงจะตรัสว่า ความไม่มีโรคเป็น ลาภอันประเสริฐทีนี้เราจะได้ใช้ลาภนั้นไหมใช่ไหมมันก็อยู่ที่การ สุขภาพร่างกายของเรานี่เองนะเพราะฉะนั้นเราได้มีโอกาสมาถวาย กิลานเภสัชยารักษาโรคนอกจากช่วยให้บุคคลที่ ไม่สบาย นะมีความทุกข์กาย ที่ไม่สบายจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ได้หายป่วยหายเจ็บหายไข้
เราคือผู้สถาปนา Wat Phra Dhammakaya Nagano แห่งใหม่ 70 ปีหลวงพ่อ หล่อหลวงปู่ทองคำองค์ที่ 7 คนละ 7 กองชิตังเม ล้อบุญบุญเกิดด้วย
<laughs>
ไหลไป เงินไหลมา หล่อทองหลวงปู่สำเร็จ ด้วย
รวยทุกคนจ้ารวย เอาละตัวนี้ยิ่งรวยใหญ่ นี่รวยแบบตัวโตๆรวยตัวโต สาธุ โอ้เกจิรวยอย่างแรงเลยเนี่ย ต่อไป